โอเคครับ ก็วันนี้ผมจะมาลอง challenge ตัวเองเล่นๆนะในการเอารถไอเทมเนี่ยไปลง rank speed ก็ผมก็มีรถไอเทมคันเดียวนะ ก็คือคันนี้อ๋อแล้วก็มีทูดอแต่ผมจะใช้คันนี้แหละมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ขอลองเป็นแบบ speed แบบโซโล่นะ เพราะว่าแบบทีมกลัวว่าจะพาคนอื่นแพ้ไง ครับผมก็เข้ามาในตัวเกมแล้วอยู่กันในด่าน The Forgotten City ด่านยากนะแต่ว่าเป็นด่านที่ค่อนข้างยากเลย แล้วดูรถผม โอ้ยโอ้โห แล้วมีพิงคอตตอนด้วยผมจะไปสู้ได้ไหมเนี่ยเลยครับเอาตัวไปก่อน แล้วก็พยายาม drift แป๊บนึงแป๊บนึงต้องตั้งหลักให้ได้ก่อนนะไม่ได้โอ้ยเฮ้ยเล่นได้อยู่นะแต่ถามว่าแนะนำไหมก็ไม่แนะนำนะ จริงๆแล้วจะเอารถอะไรมาเล่นมันก็แบบประมาณแบบความชอบของแต่ละคนนะ บางคนอาจจะถนัดรถยูนิคอร์นไง เอายูนิคอร์นมาเล่น speed อย่างเงี้ย โอเค ขึ้นแซงมาเป็นที่หนึ่งแล้วครับ แต่ผมมีตัวถังเดียวอะไปพลาดตรงไหนเนี่ยต้องตั้งหลักให้ได้ก่อนนะไม่ได้ โอเค เฮ้ยนำไกลอยู่นะ ทำเป็นเล่นรถโหดอยู่ <laughs> รถโหดเลยผมโหด แห่ โอเคครับ ไปต่อ drift ตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมพยายามทำให้มันเนียนๆนะ drift โอเค เก็บในตัวไปครับ drift เก็บในตัวอีก เก็บในตัวอีก มาตรงนี้ drift ขึ้นมานะ แล้วก็ drift ต่อตรงนี้ ตรงนี้ผมจะลองทำ cut charge ดูนะ ได้อยู่แต่ว่าพลาด เราต้องมาเก็บตรงนี้ โอเค drift เข้ามาครับ แล้วก็ข้างหน้าไปทางซ้าย โอเค ถือว่าดีอยู่ไม่ทำเป็นเล่นผมนำไกลอยู่นะ โอเคครับ ผมก็ลืมอ่านชื่อรถ รถส่งไอ้นี่ รถส่งอาหาร ดีเข้ามาครับ อึ๊บ โอเคพลาด แต่เรานำไกลอยู่ เฮ้ย ถ้าขับดีๆนี่ก็เป็น top racer ได้เลยนะ ก็คือเขาคนเดียวนั่นแหละ เขาเป็นเชฟคนเดียว อึ๊บเข้ามาตรงนี้ เข้าเส้นชัยไปครับ ยังไม่เข้า เข้าเส้นชัย เวลา2 นาที 16 วินาทีนะครับ โอเค ก็ถือว่า เป็นเกมที่ ค่อนข้างดีในเกมนี้ ก็เป็นการลงแรงครั้งแรกของวันนะเราได้ที่หนึ่งมา5ครั้งติดละ โอ้โห ด่านนี้ สิงคโปร์เซอร์กิต ใช่ไหมผมอ่านถูกไหม ผมไม่ค่อยชอบด่านนี้เลยมันแบบ ผมรู้สึกว่ามันเล่นยาก โอเค ไม่เป็นไร เจอ รถโซล่ากับแพนด้าที่เห็นส่วนใหญ่ โอเค ออกตัวไปครับ แล้วคราวนี้มันออกตัวมันยกหน้าด้วยนะ ผมสังเกตมา2เกมละ 2-3 เกมละ ปึ๊บ ดิฟไปครับ โอเค ขึ้นที่1มา ไม่มีปัญหาเอ้ย ผมลืมแล้วของนี้มันต้องคัดชาร์จนี่ <laughs> ไม่ว่าอะไรตอนนี้ เฮ้ย เหมือนจะว่าเขาจะแซงไปแล้วนะ โอเค พยายามแบบ เล่นไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องซีเรียสนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่2นะ จริงๆที่2ก็ไอ้ผมเพิ่งสังเกตเห็นตรงท้ายรถ <laughs> เวลากดไอ้ตัวแล้วมันมีแบบอาหารหล่นมาด้วย เห็นไหม โอเค ถึงไหนละ อ๋อ ที่2 <laughs> ยิงได้ที่2ก็ดีแล้ว มันอยู่ในเกณฑ์ที่พอใจสำหรับ ผมละ เพราะว่ามันก็ได้แต้มแล้วไง จริงๆ1ใน4ผมก็ไม่เครียดนะ เฮ้ย เสียงรบกวน มีเสียงเข้าหรือเปล่า โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ รีบเก็บในตัวไป เหมือนเราจะตามเขาไม่ทันเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไร เราได้ catch up ครับ เราตามหลังเขา เราจะแรงขึ้นนะ ไปเรื่อยๆครับ โอเค ทริปโค้งนี้ ด่านนี้ไม่มีอะไรเลยนะ มันเป็นทาง ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ว่าพวกโค้งอะไรพวกนี้มันจะมีความ เหลี่ยมอะไรเพิ่มเข้ามา บางทีดิฟแล้วอาจจะไปติดก็ได้นะครับ ข้างหน้าเขาก็ไม่พลาดเลยนะ ผมตามมาอย่างนี้ตั้งแต่ต้นเกมละ จะแซงได้หรือเปล่า รอบแรก1นาที12เวลาก็ไม่ได้แย่นะ แต่มันจะฮามากเลยใช้รถคันนี้ทำลายสถิติ <laughs> โอเคไปเรื่อยๆครับ ติดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆข้างหน้าก็เส้นชัยแล้ว ก็เหมือนกับว่าเขาจะเข้าที่1ไปนะ โอเคครับไม่เป็นไร ตอนที่2ถือว่าเป็นเกมที่ดี มาที่18วินาทีครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ถ้าว่าผมแนะนำในการเอาไปลงแรงไหมผมก็แนะนำนะสำหรับไอเทม <laughs> สำหรับสาย speed มันก็ใช้พวกโซล่าเวเลตแพนด้าอะไรพวกนี้ก็ดีนะครับ แต่ผมแนะนำเลยนะสำหรับ speed สำหรับคนที่แบบ แรงๆแบบสายฟรีก็โซล่าเนี่ยแหละครับ ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ